ราษฎรผู้มีสิทธิ์เลือกผู้ใหญ่บ้านต้องมีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่งมีสัญชาติไทย และมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันที่ หนึ่ง มกราคม ของปีที่มีการเลือก วงเล็บสอง ไม่เป็นภิกษุ สามเณร นักพรต หรือนักบวช วงเล็บสาม ไม่เป็นคนวิกลจริต หรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ วงเล็บสี่ มีภูมิลำเนา หรือถิ่นที่อยู่ประจำ และมีชื่อในทะเบียนบ้านตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร ในหมู่บ้านนั้นติดต่อกันมาแล้ว ไม่น้อยกว่า สาม เดือน จนถึงวันเลือก มาตรา สิบสอง ผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องมีคุณสมบัติ และไม่มีลักษณะต้องห้ามดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง มีสัญชาติไทยโดยการเกิด วงเล็บสอง อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ในวันรับเลือก วงเล็บสาม มีภูมิลำเนา หรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำ และมีชื่อในทะเบียนบ้านตามกฎหมาย ว่าด้วยการทะเบียนราษฎร ในหมู่บ้านนั้นติดต่อกันมาแล้ว ไม่น้อยกว่า สอง ปี จนถึงวันเลือก และเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพเป็นหลักฐาน วงเล็บสี่ เป็นผู้เลื่อมใสในการปกครองตามรัฐธรรมนูญด้วยความบริสุทธิ์ใจ วงเล็บห้า ไม่เป็นภิกษุ สามเณร นักพรต หรือนักบวช วงเล็บหก ไม่เป็นผู้มีร่างกายทุพพลภาพ จนไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ วิกลจริต จิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ติดยาเสพติดให้โทษ หรือเป็นโรคตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ประกาศกำหนดในราชกิจจานุเบกษา วงเล็บเจ็ด ไม่เป็นสมาชิกรัฐสภา สมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ข้าราชการการเมือง ข้าราชการประจำ พนักงาน เจ้าหน้าที่ หรือลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐ หรือของรัฐวิสาหกิจ หรือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือลูกจ้างของส่วนราชการ หรือลูกจ้างของเอกชนซึ่งมีหน้าที่ทำงานประจำ วงเล็บแปด ไม่เป็นผู้มีอิทธิพลหรือเสียชื่อในทางพาลหรือทางทุจริต หรือเสื่อมเสียในทางศีลธรรม วงเล็บเก้า ไม่เป็นผู้เคยถูกให้ออก ปลดออก หรือไล่ออกจากราชการ หน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะทุจริตต่อหน้าที่ และยังไม่พ้นกำหนดเวลา สิบ ปี สิบ ปีนับแต่วันถูกให้ออก ปลดออก หรือไล่ออก วงเล็บสิบ ไม่เป็นผู้เคยต้องรับโทษจำคุกโดยคำพิพากษาถึงที่สุด เว้นแต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่ได้กระทำโดยประมาท หรือความผิดลหุโทษ และยังไม่พ้นกำหนดเวลา สิบ ปี นับแต่วันพ้นโทษ วงเล็บสิบเอ็ด ไม่เป็นผู้เคยต้องคำพิพากษาถึงที่สุด ว่ากระทำผิดเกี่ยวกับกฎหมายว่าด้วยธรรไม้ กฎหมายว่าด้วยป่าสงวนแห่งชาติ กฎหมายว่าด้วยการสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า